มากินกระเพาะปลากันเด้ออู้แซ่บแซ่บแซ่บ
อพอพอเอ้ยดูดูรถด้วยเด้อ ระวังถอยเบียดกันเด้อ เสร็จแล้วมาทานกระเพาะปลานะ
อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดอร่อยไหมคะแมม
อร่อย
อร่อยค่ะอร่อยกัน อร่อยมาก
ตานี่ดักได้สบาย เก่ง อุ้ยดักได้สบาย ปวดเราจัง โอ้ข้าวต้มอะไรมีตะปูกด้วยย่าน้องเด้อ ข้าวต้มมีตะปูกเหมือนด้วย
อร่อยไหมลุง
อืม อร่อยฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้แล้วนะ เพิ่มบาวานนั่น ก็ง่ายยางจ้องยุ่งจานดีเตอร์
เป็นต้นลุก
เป็นเอ็ดบาทนะ
ละตีดกละจาน
อันนี้ของใครนี่
ตัวนาบัตร เซ็กก็เป็นสี
ถ้าเราโม
มีจานเลยจานเลย
ไม่เยอะแท้
อร่อยไหมคะ ไม่ยืนกินตรงนั้นล่ะ อร่อยไหมอารี อร่อยไหมชาม
อะไรครับ
สุดยอดใช่ไหม อ่า
อร่อยอร่อย
กระเพาะปลายืนกินนะคะ กระเพาะปลายืนกินนะคะ อร่อยอร่อย
หนู หนูอ่ะกินไปหนูกินไปหนูไม่ต้องเติมเครื่อง หนูไม่ต้องเติมหนูกินได้เลย
อ่าหนูกินได้เลยลูก อันนี้ข้าวต้มนี่
ข้าวต้มกินได้เลยไปนั่งกินเก้าอี้ไปข้างบนไป
โอ้
เอ้ยอันเนี้ยดับ อันนู้นเกินจูอันนี้เกินจูละเอ้ย
ผมมือจะได้ไงหมดก็ เราเป็นมันฮะเรื่องเราจะ
ไม่ไหนบำพันนึงมา
มาหัวกันแนว เราไม่ได้เจอแล้ว นู่ฮารา ฮะ โทรมาแล้ว โหล ครับ อะไรนะ
เบิ้ลเบิ้ล
อ๋ออ๋อครับครับครับมาคนถึงไหนแล้วนี่ อ๋อครับครับครับพอดีเราเดี๋ยวผมกลับไปครับ
วันเรื่องนี้
ไม่เราไม่มีไข่อ่ะ ไม่มีเส้นด้วย
โยมกรบดูว่าอย่าง
เออเม
อืม
ไม่มีเส้น เป็นได้กินกินแล้ว
ช่วยชิมได้
ดูหน่อยช่วยยกขนมยกจานพอ
อืม
เส้นกันนี่ข้างใน
เส้นนี่เนี่ยพวงเนี่ย รับเนี่ยนั่น รับต่อ
อร่อยไหม นึกว่าไม่ได้มา นึกว่าไม่ได้มา
มันได้ทุกปีน้องมัน
พลาดไม่ได้เนาะ
อ่ะได้ที่ไหนทุกปีต้องมาอยู่แล้ว
อืม ไปทางไหนน่ะ ไปทางไหน
นี่ได้ไหม
เพาะปลายืนกินนะคะ อร่อยกัน หลังจากสะเดาะเคราะห์เสร็จนะคะ
ไม่ต้องคุยหก กลัวอย่างน่าเลย อยู่ที่ร้อยเด้อ เด้ แล้วก็ห้ามกินแต่ไม่ได้เจริญนะ ห้ามกิน
อิ่มหรือยัง
ลดความอ้วน
นานๆกินที
นานๆกินกินเลยบางกินบัดปีบ
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว ยังไม่ได้กิน มากินแต่ข้าวต้ม ดูเด้อค่ะ หลังจากสะเดาะเคราะห์เสร็จนะคะ กระเพาะปลายืนกินนะคะ อร่อยนั่งนั่งแล้วมันไม่อร่อยอย่าเป็นบุฟเฟ่คนละถ้วยคนละถ้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่วัดใหม่สุทธิมังคลารามนะคะ สะเดาะเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นปีใหม่นี้ก็ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้ว มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยหายห่วงนะคะ อนุโมทนาสาธุทุกท่านเด้อ รับบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ